สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ร้านจีนนะคะ อยู่Hervantaนะคะ ก็มาดูพี่น้อง มีทุเรียนขายด้วย ดูอะ ทุเรียนนี่เขาขายยี่สิบสามยูโรนะ ดูอะ กิโลหนึ่งนะ กี่กรัมเนี่ย เหมือนกิโลหนึ่งเนาะปอกให้เลย อันนี้ก็มีเห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนางฟ้าถุงละเท่าไหร่ นี่เอาไปมกใส่ใบแมงลักเนาะพี่น้อง เห็ดเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้ากิโลนุ้ยจอยคเนีย ก็ นี่นะคะ วันนี้ก็ได้อะไรมาดูพี่น้อง ไออะไร มีผลไม้ก็มีนะ อันนี้ก็สิบยูโรเนาะ กิโลหนึ่งอะไออะไรฮะ ไออะไรฮะ อะไรลำไยนะคะ มาดู ผัก ก็ไม่ค่อยแพงเนาะ ร้าน ร้านจีนก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ผักเนาะไม่ไม่ใช่มามาจากประเทศไทยเนาะ นี่นะ ก็มีแฟงนะคะ ก็มีไอ้นี่นะ อะไรเนี่ย ผักแมว มาดูพี่น้อง นี่เด้อใครจะมา Hervanta เด้อ Tampere Hervanta นี่จะเอานี่ไปแกงส้มใส่ปลาทอดเนาะ เนี่ย Paljonko maksaa tämä?
สิบสาม
สิบสามเอาครึ่งกิ puoli kilo tämä. อันนี้ไปแกงส้มเนาะ มารุม นี่ก็มีบวบนะคะ นี่มาดูพี่น้องมีหัวหมูด้วย หัวหัวหัวหมูขา ขาหมู แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ เป็นหมูฟินแลนด์นะคะ มีกระดูกหมู อันนั้นก็มีไก่บ้านนะคะ เนี่ยหูหูหมู กินไม่เป็นพี่น้อง ย่างเนาะ ตัวนี้มีมีเอ่อ ผักนะคะเนี่ย มีแฟงเนาะแฟง มีกะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำมาไปดองเนาะอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร ผักกาด เขียวเหรอผักกาดอะไรพี่น้อง ดู มีมีอันนี้ด้วยเนี่ย เออ อันนี้ถั่วงอกนะคะนี่ ถั่วงอกเขาทำ อันนี้มี มีอันนี้เท่าไหร่เนี่ย Paljonko maksaa tämä มังคุด เอามังคุดไปกินเนาะ อยากกินเอามังคุดไปกิน สิบเอโรพี่ อันนี้ก็มีผักหนอกด้วยนะคะเนี่ย ผักหนอก ผักอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็ อะไร อะไรเนี่ยหอมหอมนะเห็ดหอมเนาะ เห็ดหอม มาจากประเทศจีน เสื้อนี้สิบเอโรอยากกินมังคุด แพงมาก ก็นี่มี เอ่อเห็ดนะคะเห็ด เห็ดชาบูนะคะ แล้วก็มาดูพี่น้องมีอะไรบ้าง ก็มีข้าวโพดนะว่าอยากกินอ่ะ ชอบกินมาก มีข้าวโพดหวานด้วยนะคะเนี่ยอยากกินอ่ะ ข้าวโพดเท่าไหร่ไม่รู้ มีข้าวโพดหวานด้วยนะ จะเอามารุมไปด้วยนะคะเนี่ย นี่ก็มีกระเจี๊ยบนะคะ ก็มีลิ้นจี่ นี่นะ ลิ้นจี่พี่น้อง ลิ้นจี่กับลำไยเอาลำไยดีกว่า เอามาดู ก็มีส้มนะคะ มีพริก มีตะไคร้ ก็มีฝรั่งนะคะฝรั่งเขาขายกิโลละเท่าไหร่กันฝรั่ง
喂，終於蒲頭啦，影。
นี่ก็มีอันนี้นะ
哇！啲蓮葉都有啊！
嗯，誒咩話？嗰啲唔係，嗰啲芋頭葉嚟嘅。
我芋頭葉我哋做咩？
嚇，我唔識喎。
อะไรเอาไปทำอะไรเนี่ย
即係有人買喎，頭先有人買喎。
係咪啊？
มีกระเทียมจีนนะคะเนี่ยกระเทียมจีน
姐。
เอาไปด้วย มีถั่วถั่วอย่างนี้ไม่อร่อยนะคะถั่ว ก็มีเยอะ มาดูของ หนวดปลาหมึก มีหอยเชอรี่ด้วย อันนี้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่นะคะ นี่เผือกมัน
誒，hello，你媽訂的豆腐還有羊排，還有什麼東西嗎？啊，你問一下，因為待會今天要到了一些。
เผือก อันนี้ อันนี้เผือกเอออะไรมันมัน มันแล้วก็มีกล้วยนะบางทีก็มีกล้วยน้ำว้านะคะ ดูมี มันอะไรก็ไม่รู้พี่น้องดู เหมือนบ้านเราเลย อันนี้ก็มีลูกชิ้นชาบูเยอะมากเลยนะคะ มีหมูยอไหมเนี่ย หมูยอเนาะ เอาไปยำ ยำลูกชิ้นกิน อันนี้แช่แข็งอะ ดู มีสาหร่าย ดู มีปลานั่นด้วยนะอะไรปลาอินทรีห่อ เอาไปแกงใส่อันนั้นนะคะ หน่อไม้ เอ้ยไม่ใส่ได้เนาะแกงเป๊ะ ก็ได้นะ แกงขี้เหล็ก มีหมูยอ อันนี้หมูยอเวียดนาม พี่น้องหมูยอ หมูยอ ไม่ยอไม่มีออยไม่อยากจะซื้อ อันนี้ปลา ปลาเกลือ มีไส้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร ไส้ ไส้อะไรนี่ไส้เป็ดเหรอมิแต่แต่มาโซรสัตว์
Kananmaha.
อ๋อ
Chicken.
อ๋อ กึ๋นไก่นะคะ มีกึ๋นไก่ด้วย อยากกินอ่ะ แฟนมองหน้าอยากกินกลืนไก่บอก น่าอร่อยอ่ะกลืนไก่ผัดพริกแกงเนาะพี่น้อง ผัดกะเพรากลืนไก่ อยากกิน อืม
係老雞嚟㗎。
เนี่ยพี่น้องก็มีแค่นี้ละ ก็มีอะไร มีหน่อไม้ส้มก็มี
我喺中國
มีข้าว นี่ก็ของไทย ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปซื้อไอ้นั่นเนาะพี่น้องอยากกินแกงส้ม แกงส้มไอ้ เนี่ย มะรุม เนี่ย ก็จะจะไปทำแกงส้มมะรุมนะคะก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ